โอเค เริ่มเลยนะครับผม สวัสดีครับ ผมนายยศพงศ์ อ่วมทองนะครับ ผมรับหน้าที่ออกแบบแบรนด์ ศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่นะครับ จาก ที่ได้รับบีฟมาเนี่ยก็คืออยากให้แก้ปัญหาเรื่อง การสื่อสารที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็ใช้กล่องโดยมาตรฐานเพื่อที่จะได้ลดต้นทุนของแบรนด์ด้วย แล้วก็ ที่ตกลงกันไว้เนี่ยคือการทำ label คาดกล่องนะครับผมเพื่อให้แบรนด์เนี่ย มีความน่าจำมากขึ้น แล้วก็ให้ rebrand โดยการออกแบบโลโก้ใหม่ แล้วก็นำเสนอสโลแกนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น โลโก้ที่ผมได้ทำการออกแบบใหม่นะครับผมจะเป็นการปรับดีไซน์เกี่ยวกับ ตัว outline คร่าวๆ เช่น เด็ก ที่แบบว่าดูยังไม่เป็นชนเผ่าครับ ก็จะให้ดูเป็นชนเผ่ามากขึ้น แล้วก็ดูมีความมินิมอลแล้วก็เข้าใจง่ายครับ อันนี้ก็ จะบอกที่มานะครับผมนั่นก็คือ เด็ก3คนเนี่ยจะเป็น เด็กเผ่าแรกๆที่เข้ามาเรียนใช่ไหมครับผมก็เลย ไปหา reference จากอินเทอร์เน็ตมาก็คือเป็น3ชนเผ่าครับผมแล้วส่วนสีที่ได้มาเนี่ยผมก็ได้ทำการดูดมาจาก สีเสื้อผ้าของชนเผ่าโดยตรงเลยครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น แบรนด์ guideline คร่าวๆก็คือ ตัวฟอนต์นะครับผมได้ทำการอัปโหลดลงไปในลิงก์ที่อาจารย์ได้ส่งไปเรียบร้อยครับ แล้วก็ส่วนโลโก้เนี่ยผมก็มีการทำเพื่อเผื่อในการ ทำเป็นตัวปั๊มครับ ให้กับทางโรงเรียนได้เอาไปจัดทำเพิ่มครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ผมนะครับได้ทำก็คือเป็น สายคาดเนี่ยที่ผมได้คุยกันไว้ก็คืออยากให้ สามารถใช้ได้กับหลายๆสินค้าครับ ก็เลยอาจจะเป็นการ ตัดได้แล้วก็แบบมีขนาดความยาวที่เผื่อไว้แล้วครับผมแล้วก็มี เกี่ยวกับนามบัตรที่สามารถ ปรับแต่งได้ตามต้องการครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์ที่แถมมาให้ครับผมอันนี้ก็จะเป็น before after นะครับผม จะเห็นได้ว่าผมจะทำการคาดแค่กล่องครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ด้านล่างเนี่ยที่ผมได้ทำการพูดคุยก่อนที่จะเอามาทำงานต่อครับ ก็คาดว่าจะเอาไปทำเกี่ยวกับ มีลวดลาย ตรงพื้นด้านล่างครับผมแล้วก็ไอ้ส่วนสายคาดของผมเนี่ยผมได้ทำการให้มีลวดลายอยู่ข้างหลัง เพื่อที่จะ ทำให้ลวดลายของผมเนี่ยไม่เด่นกว่าลายของชนเผ่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปที่นำเสนอคร่าวๆครับ ประมาณนี้ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ของเชียงใหม่มีคำถามไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะได้ไฟล์ไปแล้วนะจะดาวน์โหลดไฟล์ได้ไหม
ครับ ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะ